สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูว่า 10 รายการสิ่งต้องห้ามในการส่งพัสดุไปต่างประเทศมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ธนบัตรหรือตราสารหนี้นะครับ ซึ่งคนไม่น้อยที่เข้าใจว่าสามารถนำเงินใส่ซองหรือใส่กล่อง ส่งข้ามประเทศทางไปรษณีย์ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อ 2 สัตว์ เนื่องจากปัจจุบันมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ทำให้การส่งสิ่งมีชีวิตทางไปรษณีย์ถือว่าผิดกฎหมาย และอาจขาดอากาศหายใจ และทำให้เสียชีวิตได้ ข้อ 3 สิ่งเสพติด สิ่งเสพติดเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ที่ถ้ามีการตรวจพบผู้ส่งจะได้รับโทษตามกฎหมาย ข้อ 4 สื่อลามกอนาจารเป็นสิ่งของที่มีถ้อยคำ เครื่องหมาย ลวดลาย ไปทางลามกอนาจารถือว่ามีความผิด ข้อ 5 วัสดุระเบิดและวัตถุไวไฟทุกชนิด ทั้งนี้รวมถึงสิ่งที่ติดไฟง่าย เช่น ดอกไม้ไฟ ประทัด แอลกอฮอล์ น้ำมันก๊าซ ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ข้อ 6 อาวุธปืน อาวุธปืนที่ประกอบเป็นอาวุธโดยสมบูรณ์ กระสุนปืน หรือสิ่งเทียบเคียงอาวุธ หรือมีลักษณะเหมือนอาวุธ ข้อ 7 สารเคมี อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ระหว่างส่ง ทั้งนี้รวมไปถึงสารกัดกร่อน เช่น กรดเกลือ น้ำกรดอีกด้วย ข้อ 8 สิ่งที่เป็นอันตรายทางชีวภาพ เช่น เชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส สารกัมมันตภาพรังสี สารพิษ 9 ของเลียนแบบ สิ่งของเลียนแบบของละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายของลิขสิทธิ์ ข้อ 10 สิ่งของต้องห้ามในการขนส่งทางอากาศ เช่น น้ำแข็งแห้ง ก๊าซกระป๋อง สเปรย์ แบตเตอรี่ลิเธียม และอุปกรณ์ที่มีการติดตั้งแบตเตอรี่ในตัวเครื่อง